ครับก็เมื่อกี้พี่ต่ายล้างรถให้ลูกค้าเรียบร้อย แต่ว่ามันไปเจอคันนึงเนี่ยที่มีความเตะตามากๆเลย ซึ่งมันเป็นสไตล์รถแต่ง ซึ่งรถแต่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเฮ้ยแต่ละคนเนี่ยเขาชอบการแต่งไม่เหมือนกัน บางคนชอบใส่แม็กซิ่ง บางคนชอบยื่น บางคนชอบล้น บางคนชอบเอาแม็กเดิมติดรถของรุ่นนี้มาใส่รุ่นนี้ หรือแม้แต่กระทั่งนะครับเอาแม็กของตัวยกสูงเนี่ยมาใส่ในตัวเตี้ยหลายๆท่านเนี่ยก็สงสัยอยู่แล้วว่าเฮ้ยมันสามารถใส่ได้ไหมใส่ได้หรือเปล่าหัวร้านก็สงสัยเหมือนกันเห็นไหมพอล้างรถเสร็จมันไปเจอเตะตาเรารีบเก็บเราเก็บคันนั้นก่อน <laughs> มาคันนี้ก่อน <coughs> เดี๋ยวเขาจะออกไปก่อนนั่นเองฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นรุ่นไหนแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายตั้งใจที่จะถ่ายให้ดูซึ่งเห็นแล้วมันดูเตะตามากๆเลยนะคันนี้จะเป็นของคุณพี่พิชิตนะครับผมไม่แน่ใจว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนนะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับคุณลูกค้าที่ได้รถดีๆสวยๆแบบนี้ไปใช้และสีที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวสีเทาแรมโบด้วยเป็นสีที่ยอดนิยมมากๆในหมู่วัยรุ่นเมกาตอนนี้รวมถึงวัยรุ่นไทยด้วยเบยนะ <laughs> รุ่นนี้นะครับ Cab Four หนึ่งจุดเก้า เกรด เอส ดี เอ เกียร์อัตโนมัติ เจ็ดแสนแปดหมื่นหกพัน อ่า เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะ ใช่ไหมใช่ไหมเพราะสีขาวเออลืมดูอ่าไม่เป็นไรเอาเดี๋ยวเอาราคาสีขาวก่อนแล้วกัน เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับสำหรับราคาสีขาวและสีนี้ทุกคนก็รบกวนนะ อ่าบวกเพิ่มอีก เจ็ดพัน เพราะพี่ต่ายนี่เป็นคนที่คิดเลขช้ามากๆปกติใช้แต่เครื่องคิดเลขนะสมองคิดไม่ค่อยทัน ไฟหน้าคุณจะได้มาเลยนะครับราคานี้ก็คือไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกของเขาไม่มีมาให้เราสามารถใส่เพิ่มได้นะแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ด้านข้างเบ้าไฟเนี่ยเขามีมาแล้วนะเขามีมาให้เราก็แค่ซื้อใส่คุณสามารถเลือกของศูนย์ก็ได้นะครับหรือว่าประดับยนต์ก็ได้นะครับประดับยนต์ก็ประหยัดตังค์เออของศูนย์มันก็จะเป็นของแท้นะอืมแต่แต่คนชอบนะครับก็ต่างกันประมาณสัก สามพัน บาทนั่นเองกระจังหน้าโดดเด่นมากๆสำหรับเจ้าตัว เอส ดี เอ คันนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นโลโก้ Isuzu สีโครเมียมนะครับเขี้ยวของมันเนี่ยเป็นสีดำ piano black ด้านบนด้านล่างจะเป็นสีเทานั่นเองเขี้ยวสองชั้นมาพร้อมกับเจ้าตัว Kevlar ที่อยู่ด้านข้างตะแกรงด้านหน้าของเขานั่นเองอืม ตัว เอส ดี เอ เกียร์อัตโนมัติคันนี้นะครับเขาบอกเลยว่ามาพร้อมกับ เจ้าตัวระบบความปลอดภัยเนี่ยเรียกว่าได้เทียบเท่ากับเกรด Z เลยก็ว่าได้ไหมออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันแล้วก็ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวหรือว่าเสถียรภาพการทรงตัวในขณะที่เกิดเหตุฉุกเฉินนั่นแหละเออแล้วแต่ศัพท์แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อจะเรียกกันไปนะครับโดยปกติเนี่ย เห็นตัวสปาร์คหน้าดำคันนู้นไหมครับทุกคนเร่งเพลงนิดนึงนะพี่ต่ายใช้มุมกว้างนะมันจะเป็นเจ้าตัวกระทะขนาด สิบห้า นิ้วแบบนั้นเลยนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าเปลี่ยนเป็นแม็กขนาด สิบแปด เว้ยแต่ว่าแม็กของเขาเนี่ยเป็นแม็กแท้ของ Isuzu เลยนะซึ่งตัวนี้จะถูกติดตั้งในรุ่นท็อปสุดอย่างเช่นตัว แซด พี หรือไม่ก็ตัวเกรด M เท่านั้นรุ่นอื่นเนี่ยจะมีวาสนาได้ใส่ต้องทำแบบนี้ <laughs> แกถอดสิแกไปใส่แม็กอื่นไป <laughs> ฉันเอาแม็กแกมาใส่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ฉันรออยู่อยู่ให้เขาเปลี่ยนแม็กไง <laughs> จะเอาแม็กเขานะครับมันก็จะเป็นเจ้าตัวแม็กลายก้างปลาขนาด สิบแปด นิ้วนั่นเองทุกคนด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นปัดเงานะครับส่วนด้านข้างเนี่ยมันก็จะเป็นสีเทาน็อตล้อหกตัวตรงรุ่นนะครับครอบคาลิปเปอร์ไม่ต้องใส่นะครับโชว์เปลือยแบบนี้เลยด้านหน้าเขาก็ยังมาพร้อมกับระบบดิสเบรกที่มีคาลิปเปอร์ขนาดใหญ่นะครับเวลาจับจานเบรกเนี่ยจับได้แบบอยู่เต็มไม้เต็มมือเลยทีเดียวส่วนยางจะเป็นเจ้าตัว Good Rider นะครับเบอร์ยางที่เขาใช้เนี่ยเชื่อไหมมันเป็นสเต็ปแต่งซิ่งเลยทุกคนก็คือจะเป็นแก้มยาง อ่าหน้ายางสองสามห้านะครับแก้มยางเนี่ยก็จะอยู่ห้าห้านั่นเองโอ้โหนะก็ใส่หน้ายางนี่ค่อนข้างกว้างแก้มยางก็หนาพอสมควรมันจึงทำให้เจ้าคันนี้ไม่ต้องโหลดไม่ต้องทำอะไรเลยเปลี่ยนแค่แม็กอย่างเดียวหล่อปิ้งเลยนี่อันนี้ก็จะเป็นลายยางของเขาโอ้มันสวยนะ อืมลายยางสวยแบบนี้ชอบแบบนี้ ของ Bridgestone ลายยางก็คล้ายๆแบบนี้แต่เราก็ไม่ได้บอกเหมือนกันนะแล้วก็อันนี้การสะเทือนของเขานี่เห็นไหม ไม่ได้มีการปรับสมปรับเสริมอะไรทั้งนั้นแต่ให้ดีนะครับฝั่งโน้นนะครับมันดูโล้นๆนิดนึงไหมถ้าจัดบันไดข้างเหมือนรถของน้องโอแล้วก็ของคุณน้องชุมพรที่เราเพิ่งส่งมอบไปเนี่ยมันก็จะดูหล่อมากๆเลยเออเดี๋ยวไปเชียร์ขายบันไดข้างลูกค้าก่อนเอาไหมลูกค้า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท <laughs> ของแท้ของแท้ ตัวกระจกมองข้างนะครับก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวกระจกที่ปรับด้วยไฟฟ้านะแต่เวลาพับเนี่ยพับด้วยมือเลยนะครับนี่แบบนี้ง่ายๆแล้วก็ตัวสัญลักษณ์ของ Cab Four เนี่ยมันจะเป็นสติกเกอร์สีเทาแต่เราสามารถเอาของ แอล ดี เอ มาใส่ที่เป็นโครเมียมนะเพิ่มเงินไม่กี่บาทสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ความโฉบเฉี่ยวแล้วก็ความหรูหราเข้าไปอีกไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับก็อยู่กันจังๆข้างๆแบบนี้แหละก็บอกแล้วไงว่าไฟเลี้ยวด้านข้างรับรองคันนี้มาจากข้างๆเนี่ยยังไงแกก็ต้องเห็นชั้นแน่นอนนะมันบอกติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับเสาอากาศ shark fin โอ้ยไม่ใช่เสาอากาศ shark fin เสาอากาศตัวนี้เป็นเสาอากาศแบบสั้นนะครับ shark fin มันจะอยู่ใน MU-X แหมเกินไปเลยหัวล้าน <laughs> รุ่นอื่นยังไม่ได้ใส่รุ่นนี้ก็จะใส่ shark fin ตัวกันสาดเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ตัวมือเปิดของเขาเนี่ยนี่สไตล์แบบเดียวกันเลยชอบแบบนี้นะครับโดยปกติเนี่ยมันจะเป็นสีดำใช่ไหมแต่ว่าเราใส่โครเมียมให้ลูกค้าโอ้มันก็ดูหรูเลยแหละแล้วก็กระบะ liner เรียบร้อยถึงจะเป็นสี่ประตูนะครับทุกคนแต่ว่ามิติกระบะของเขาเนี่ยถือว่ากว้างมากๆเลยทีเดียวแล้วก็สามารถบรรทุกได้เยอะอุปกรณ์พื้นฐานนะครับที่มีมาให้เลยก็คือไฟเบรกดวงที่สามนั่นแหละแล้วก็ตัวแม็กด้านหลังมันใส่ยางคนละซีรีส์กันไหมนะครับ อืมพี่ต่ายดูไม่นะไม่นะ นี่เอ้าเป็นยางเบอร์เดียวกันเลยทุกคนคันนี้ก็สลับกันได้ทั้งสี่เส้นนั่นแหละนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย โอ้ชอบชอบอย่างชอบอย่างชอบเอาเดี๋ยวเราเขามีจัดส่งไหมเดี๋ยวเราไปดูไปส่องดูซิ โอ้อันนี้ช่วงล่างเดิมเลยทุกคนเดิมเดิมเดิมนะครับก็เป็นแหนบสามแผ่นวางไว้ใต้เพลานั่นเอง แต่ว่าสังเกตดูไหมเวลาเขาใส่ตัวแม็กสิบแปดแล้วแต่พี่ต่ายมันมีความรู้สึกว่ามันจะสูงขึ้นน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งอ่ะเออ มีความรู้สึกว่ามันสูงขึ้นนิดนึงไหมความรู้สึกเดียวกันไหม กันชนท้ายไม่มีมาให้นะครับทุกคนแต่ว่าเขาจะชดเชยด้วยรูเขาเรียกว่ารูดัมมี่ <laughs> เอาไว้เฉยๆไม่สามารถทำอะไรได้ตัวกล้องมองหลังมีมาให้นะครับกันชนท้ายไม่มีติดตั้งแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้เนี่ยใส่ของตัว แอล ดี เอ เลยมาถึงก็ขันมาใส่ได้เลยนะครับตรงรุ่นตรงสีอยู่แล้ว อ่าแล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับภายในห้องโดยสารเนี่ยพี่ต่ายเคยถ่ายให้ดูแล้วแหละแต่ว่าก็ไม่ได้ไปแกะอะไรของเขานะก็จะเปิดถ่ายให้ดูเฉยๆเท้าความนิดนึงละกัน สุดยอด ซึ่งอันนี้แต่งแบบนี้มันมันก็ดูเท่ไปอีกแบบนะก็อย่างที่บอกเลยว่าเราถ่ายให้ดูเนี่ยเป็นสไตล์การแต่งเฉยๆเผื่อมีลูกค้าอ่าบางท่านนะครับอยากแต่งแบบนี้ก็จะดูเป็นแนวไปบางคนโอ้มันมันมันจะคือไหมวะอะไรอย่างเงี้ยนะอืม คือหมดแหละ <laughs> ชอบใครชอบมัน เขาแต่งเราอาจจะไม่ชอบก็ได้เราชอบเขาก็อาจจะไม่ชอบปกตินะครับ ชอบไหนแต่งไปเถอะว่าแต่อย่าเดือดร้อนคนอื่นก็พอ <laughs> อ่ะเราไปดูภายในของเขากันบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวภายในเนี่ยเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูเลยแผงข้างประตูมันจะมาสีดำทั้งหมดนะครับสำหรับเจ้าตัวเกรด เอส ดี เอ เกียร์อัตโนมัติคันนี้แล้วตัวกุญแจของมันเนี่ย ตัวกุญแจของมันเนี่ยปกตินะครับมันจะเป็นกุญแจธรรมดาไขเอาใช่ไหมแต่ว่าเราสามารถติดตั้งรีโมทเพิ่มได้เพราะว่าคันนี้มันมี central lock อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ติดตั้งรีโมทที่ไม่มีแถมมาให้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวแป้นคลัตช์ของมันนั่นเองเพราะว่ามันเป็นเกียร์อัตโนมัติเนาะมันก็จะมีเฉพาะเบรกกับคันเร่งน้ำมันนะครับดีเซลคุณเติมได้เลย บี ศูนย์ ถึง บี ยี่สิบ แถมคุณยังได้พวงมาลัยนะครับปรับระดับมากถึงสี่ระดับนะครับดึงเข้าดึงออกเอาขึ้นเอาลงสามารถทำได้หมดเลยแถมยังควบคุมเครื่องเสียงได้อีกด้วยจากพวงมาลัยหน้าจอเนี่ยก็เรียกว่าเบลเลอร์บลาเลยเจ็ดนิ้วนะทุกคนซึ่งบางรุ่นท็อปของบางรุ่นอื่นบางทีก็ใช้หน้าจอขนาดนี้เหมือนกันนะแต่ของเราเนี่ยตัวเกรดเริ่มต้นคุณได้หน้าจอเจ็ดนิ้วเลยแอร์นะครับที่มีฟิลเตอร์กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เกียร์อัตโนมัติพร้อมกับโหมด Revtronic เนี่ยโหมด Revtronic ของมันหน้าที่ของมันจริงๆเนี่ยนอกจากเปลี่ยนเกียร์ลดเกียร์ได้เองเนี่ยเอาจริงๆนะ มันเป็นตัวที่ช่วยชะลอรถนะครับอย่างบางอย่างเจ้าตัว มิว เอ็กซ์ เนี่ยมันก็จะอยู่ที่พวงมาลัยถูกต้องไหมเออเวลาที่เราจะลดเนี่ยก็ ลงเขาใช่ไหมครับเราก็ดันมาฝั่งนี้แล้วก็จะลดเกียร์ก็ตืดตืดมันก็จะใช้เครื่องยนต์ในการช่วยเบรกนั่นเองทำให้เราไม่ต้องเบรกบ่อยซึ่งเมื่อวานพี่ต่ายเอาไอ้บุญโฮมไปเนี่ยโอ้โห สามพัน มันแบบเบรกได้ชะงักมากเลยนะกืดถ้าเกียร์สามเนี่ยยังไงก็แปดสิบอะไรอย่างเงี้ยไม่เกินร้อยเราไม่ต้องเหยียบเบรกเลยตอนลงเขานะแล้วก็ตัวเบาะของเขานะครับเราก็แถมพลาสติกแบบนี้ไป <laughs> ไม่ใช่ตัวนี้นะครับจะเป็นเป็นเบาะผ้าแต่เป็นเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะนี่เป็นแบบนี้ คลิปนี้ไม่ได้แกะให้ดูขอโทษทีนะครับ เนี่ยโดยรวม เพราะว่าเราเคยดูแล้วแหละ เอ้านะ ก็เมื่อกี้ก็ล้างรถยังไม่ได้ปิดคลิป ก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ รวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ใครสนใจรุ่นไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ถ้าตอบช้าก็ต้องขออภัยเนาะ <laughs> โอเค ขอบคุณครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ